สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผม เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เข้าหน่อยเดียวเนาะ ฮานอยพิเศษ เจ็ด เก้า ห้า สี่ สอง เมื่อวานให้เก้ากับสี่อ่าเมื่อวานให้ห้ากับสี่ ฟันห้านะเจาะเจาะไม่เข้าเจาะเข้า อ่าสี่สองสองสี่ อ่าเจาะเข้าสี่สองนะเข้าตรงๆเลย อ่าเก้าห้าห้าเก้าไม่มีนะครับผมนะ ฟันห้าฟันถูกอยู่แต่เจาะ เจาะห้าเก้าไม่มี หวยฮานอย วี ไอ พี หกห้าห้าเก้าหนึ่ง เมื่อวานให้สี่กับห้าฟันสี่ฟันไม่ถูก ฟันสี่มาห้าห้าห้าไม่มี เข้าแค่เด่นห้า เอ่อเมื่อวานนี่เหมือนจะ ออกเลขเบิ้ลเนาะเบิ้ลสามฮานอยเลย ปกติแปดสี่สี่สองหนึ่ง เมื่อวานให้ห้ากับสี่ฟันห้าฟันไม่ถูก ฟันห้ามาสี่สี่สี่โอ้โห นะ ออกเลขเบิ้ลสองฮานอยเลย สามนอยเลย เมื่อวานนี้นะ ถ้าเมื่อวานนี้ไม่ออกเลขเบิ้ลนะ ถ้าไม่ออกเลขเบิ้ลคิดว่าน่าจะจ่อเข้าอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูของวันนี้ มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับสี่กับห้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าหก ตัวกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ ตัวเน้นสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่หก แล้วก็ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผม สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกห้าหนึ่งนะ ฮานอยแรก ฮานอยแรกครับผมนะเฉพาะกิจจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยพิเศษ อ่ะพิเศษนะครับวันนี้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับก็จะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งสี่ สองเจ็ดสองห้า สองสี่ตัวเดิมนี่แหละ สองสี่ตัวเดิมตัวกันนะครับก็จะมีหนึ่งสาม สองสาม หนึ่งศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่งตัวเน้นก็จะมี หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งสี่ แล้วก็สองเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสี่สองเจ็ด สองเจ็ดนะครับผม สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผมนะจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติครับผม หวยฮานอยปกติวันนี้ให้สามกับสี่ สามกับสี่ก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สี่ศูนย์สี่สองแล้วก็สี่เจ็ดตัวกันนะครับก็จะมี สามหกสี่หก สามเก้าครับผมแล้วก็สี่หนึ่ง ตัวฟันสาม ตัวเน้นนะครับก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์นะครับผม สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สี่ศูนย์ ฮานอยปกติก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น ฮานอย วี ไอ พี ครับผม สำหรับ วี ไอ พี เด็ดวันนี้ก็จะเป็นสามกับหนึ่ง สามกับหนึ่งก็จะมีสามหก สามศูนย์ สามแปด หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ ตามด้วยหนึ่งแปด กันนะครับก็จะมีสามสอง หนึ่งสอง สามห้าครับผม แล้วก็สามเก้า ตัวฟันนะครับเป็นเลขสามตัวเน้นสามหก สามศูนย์ สามแปด แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งหกนะครับผม สามหก สามศูนย์ สามแปด หนึ่งหก สำหรับแนวทางนะครับผมนะฮานอยสูตรแยกหน่วยเนาะจบไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมี หนึ่ง มีสาม มีหนึ่งมีสาม แล้วก็มี เอาอะไรดี สองไหม สองหรือเจ็ดดี เอ่อ เอาสองมาดูก่อนนะหนึ่งสองสามนะวันนี้นะ สามห้าน้อยหนึ่งสองสามมีมาเห็นอย่างแน่นอนครับผม แน่นอนไม่พลาด หนึ่งสองสามนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ